ครับสวัสดีครับผมสำรวย ชาเนลนะครับ ครับวันนี้เรามาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ที่วัดน้ำพุงนะครับ แล้วก็ตรงจุดที่เราถ่ายตอนนี้อยู่นะครับ คือกองอำนวยการนะครับในการมาร่วมทอดกฐินนะครับ วัดน้ำพุงนะครับ ก็วันนี้มาที่โรงทานวัดน้ำพุงเรามาติดตามในการถ่ายทำคลิปวิดีโอกันครับ ทีนี้เป็นบรรยากาศในการอยู่โรงทานนะครับ ที่ศาลาด้านล่างนะครับ ของวัดน้ำพุงนะครับ ก็มี FC นะครับ มาขายน้ำนะครับ มาสร้างโรงทานนะครับ นี่จะเป็นชาไข่มุกนะครับ ด้านหน้าทางกองอำนวยการนะครับ จุดที่เราตั้งจุดเอาไว้นะครับ ก็มี FC นะครับ มาร่วมทำบุญทอดกฐินกันนะครับก็โรงทานก็มีเยอะพอประมาณนะครับ โรงทาน คราวนี้ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอที่โรงทานนะครับ ที่วัดน้ำพุงนะครับ
ทางนี้ทางนี้ ไปเร็วไปเร็วไป
นะครับ เราไปด้านหน้าครับ ด้านนอกในทางนี้นะครับ ก็เริ่มมี FC นะครับ มาร่วมโรงทานนะครับ สร้างโรงทานถวายทานนะครับ ที่วัดน้ำพุงนะครับ ครับ อันนี้ครอบครัวคุณสมพงษ์ขนมจีนนะครับ ก็มาด้านนี้กันนะครับ ด้านนี้เราจะมีผู้คนร่วมนะครับ มาทอดกฐินแล้วก็มาทานอาหารที่โรงทานกันนะครับ ก็จะเป็นจุดสำคัญด้านหน้าของเรานะครับ คนเยอะหน่อยนะครับ ถ้าทางเดินจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็เรามาถ่ายตามความเป็นจริงนะครับ ในเนื้อหานะครับ ก็ผู้คนยังเยอะครับ ผู้คนเยอะมากอันนี้เรามาถึงโรงทานทำงานกฐินนะครับ โรงงานโรงกฐินนะ นี่ครับ ขนมจีนนะครับอันนี้โรงทานขนมจีนนะครับ คุณแม่ครับขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นโรงทานขนมจีนนะครับให้กับ FC มาร่วมงานทอดกฐินนะครับ วัดน้ำพุงนะครับ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มี FC หลายท่านนะมาเปิดโรงทานให้กับ FC ที่มาร่วมงานทอดกฐินกันนะครับ ก็ผู้คนได้มา ร่วมลงทานในการทานอาหารนะครับ หลังจากเดินรอบโบสถ์แล้วนะครับ การทอดกฐินได้เดินรอบโบสถ์ไปครบ3รอบแล้วครับตอนนี้ก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ ครับมาถึงจุดตรงนี้ครับ ทุกคนก็เยอะมากนะครับตรงนี้ลูกชิ้นทอดนะครับ ร้านลูกชิ้นทอดตรงนี้ของ FC นะครับ ครับขอทาง FC มาร่วมครับทำสร้างโรงทานนะครับ อันนี้ครับ นี่ FC นะครับพ่อค้ามาร่วม โรงทานนะครับในการทอดลูกชิ้นนะครับทอดลูกชิ้น NT Toy ครับ NT Toy ชาวคณะนะครับลูกชิ้นทอดนะครับ ผู้คนเริ่มมาต่อแถวนะครับมีการต่อแถวในการรับ ทานอาหารกันนะครับที่โรงทานนะครับ ด้านในเราได้ถ่ายออกมานะครับ ตอนนี้เรามาถึงด้านนอกกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อนะครับ ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ น้องลี ทางนี้เลือกทางนี้หน่อยชูมือหน่อยเลือกนี่ FC ตัวน้อยครับสาวสวนดงตาลครับ วันนี้มาร่วมลงทานนะครับ ครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุด้วยครับ นี่ก็ ยำลูกชิ้นนะครับ ของ FC ที่มาร่วมงานนะครับ FC มาร่วมงานในการมาสร้างโรงทานกันนะครับของชาวคณะนะครับของผู้มีจิตศรัทธานะครับสร้างโรงทานนะครับณจุดตรงนี้นะครับ ผู้คนแน่นมากเลยนะครับ ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอครับ เป็นภาพบรรยากาศข้างนอกนะครับ ตอนนี้ผู้คนครับ หลังจากเริ่ม เดินรอบโบสถ์นะครับ รอบโบสถ์แล้วก็ เป็นเวลา3รอบนะครับ ในเสร็จพิธีเดินรอบโบสถ์ก็ขึ้นบนศาลาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถ่ายคลิปวิดีโอที่โรงทานนะครับ กับ FC ที่ผ่านไปผ่านมาครับ ถนนด้านในในวัดนะครับ ในวัดของวัดน้ำพุงนะครับ ก็สัญจรไปมาได้นะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ในการจราจรอยู่นะครับ บรรยากาศด้านนอกถนนนะครับ ครับก็ ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตศรัทธาในการมาร่วม นะครับ เป็นเจ้าภาพในการสร้างโรงทานนะครับ ในการสร้างโรงทานนะครับ เราก็ขออนุโมทนาบุญกุศลนี้ด้วยนะครับ ด้านหน้าของเราก็มีการตั้งโต๊ะนะครับ ตั้งโต๊ะโรงทานให้การตั้งโต๊ะโรงทานนะก็มีมาเรื่อยๆนะครับ FC มาร่วมโรงทานนะครับร่วมโรงทานในการ สร้างโรงทานถวายบุญกุศลในการทอดกฐินนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างโรงทานด้วยกันนะครับขออนุโมทนาบุญกุศล ของทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมบุญนะครับ วันนี้เรามาอยู่ด้านในกันนะครับ วันนี้ก็มา FC นะของพี่กบครับแม่นงนะครับ ครับ แม่กบ พี่กบแล้วก็แม่นงนะครับ ในการมาลงทานนะครับ ขออนุโมทนาบุญด้วยครับแม่ครับโมทนาบุญสาธุครับ คราวนี้ก็มาครับครับ ครับ ครับโรงทานนะครับ มาสร้างโรงทานกันครับ <laughs> ก็ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าสายตรงกลางนะครับ จุดตรงกลางแล้วนะครับ จุดกลาง สถานที่โรงทานนะครับ ด้านหน้าครับ ตอนนี้เริ่มรัตนาศีลนะครับ รัตนาศีลถวาย พระไตรทอดกฐินนะครับพระภิกษุสงฆ์ด้านบนนะครับ เราถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้นะครับในการติดตามนะครับ งานทอดกฐิน นะครับ วัดน้ำพุงนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ร้าน SC นะครับ ร้านหมาล่านะครับวันนี้ร้านหมาล่านะครับ หมาล่า ก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับ ร่วมสร้างโรงทานกันนะครับณวัดน้ำพุงนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เรามาอยู่ด้านนี้นะครับ ตรงศาลาครับศาลาทางเดินนะครับ ตรงศาลา ก็อีกจุดมุมนึงนะครับ จุดมุมนึง แดดค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วงกลางวันนะครับ ตอนนี้เราถ่าย คลิปวิดีโอนะครับ
ออกฟังไหนนะครับจะออกฟังไหน
ช่อง YouTube ครับ
ช่อง YouTube
ครับสำรวย Channel ครับครับ
โอเย่โอเย่
อ๋อโอเย่ยังไม่มาครับยังไม่มาครับ <laughs> เมื่อกี้นะครับ FC ของพี่โอเย่นักข่าวภาคสนามนะครับ FC ของเพชรบูรณ์หล่มสักครับ <coughs> วันนี้ทางโรงทานนะครับ FC ขายลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นโรงทานนะครับเดี๋ยวขยับหน่อยนะครับ เพราะว่าผู้คนเริ่มมา งานวัด ผู้คนเยอะนะครับ ในการสัญจรไปไม่ค่อยสะดวกนะครับ อันนี้ร้าน คุณสายสายฝนนะครับ ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นทอดครับ สายฝนลูกชิ้นทอดในการ เริ่มแจกโรงทานครับร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับ ให้กับ FC ที่มาเที่ยวนะครับ มาทำบุญนะครับ ครับอันนี้แม่สายฝนนะครับลูกชิ้นทอดนะครับ ครับ ครับถ่ายคลิปวิดีโอครับช่อง YouTube ครับแม่ออกทั่วอากาศครับ อันนี้อะไรครับ โอพักเครื่องนะครับโอพักเครื่องคุณวิทยากรสุนลีนะกล้วยทอด ไข่นกกระทานะครับในเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพลงทานนะครับณวัด ชุมชนน้ำพุงนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เรานะครับในการทอดกฐินนะครับก็มี FC มารอต่อแถวนะครับ ในการ รับประทานอาหารเอาไปทานกันนะครับ FC มาซิบข้างๆครับ <laughs> ก็ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้ครับตามความเป็นจริงครับ ก็มีผู้คนมารอต่อแถวนะครับ มารอต่อแถวกัน การจัดอาหารเป็นระเบียบนะครับเป็นระเบียบดีมากครับ ในการแจกข้าวนะครับมีแจกข้าวและอาหารนะครับให้กับ FC นะครับ นี่ครับ FC ครับสร้างทาน ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้ FC นะครับลงทานนะครับ ครับเรามาติดตามสถานการณ์นะครับ ในสถานที่ในการร่วมทำบุญทอดกฐินวัดน้ำพุงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ มีผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างโรงทานนะครับ ที่วัดน้ำพุงนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายโรงทานกันนะครับก็ขออนุโมทนาบุญอีกครั้งนะครับ ในการสร้างบารมีทานกันนะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านนี้ มีน้ำหวานนะครับแล้วก็ส้มตำนะครับ ส้มตำแม่สมทองนะครับแม่สมทองแม่สมทองคำยายป่ายส้มตำจากลพบุรีครับ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ FC นะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพลงทานนะครับในวัดน้ำพุงนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มีน้ำหวานตำส้มนะครับ ของคุณยายสมทองนะครับสมทองยายบ่ายส้มตำจากลพบุรีนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลนี้ด้วยนะครับ ครับคลิปนี้เราก็ขอ ลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ